สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้ ดูกันเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตแล้วก็ โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนวันอาทิตย์ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ดวงวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับอาจจะมีพวกกิจกรรมการพบปะกับผู้คนจำนวนมาก อาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้หรือไม่ก็การ มี งานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรต่างๆมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งจะมีทั้ง ส่วนที่ดีและก็อาจจะมีส่วนที่เป็นปัญหาด้วย โอกาสคือการเรียนรู้โอกาสคือผู้ใหญ่อุปถัมภ์โอกาสคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริม รายละเอียดต่างๆของดวงคนวันอาทิตย์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเก้าถ้วย เก้าถ้วยในความหมายทั่วๆไปคืองานเลี้ยงงานสังสรรค์พบปะกับผู้คนจำนวนมากๆหรือไม่ก็จะมีการทำงานกันเป็นหมู่เป็นคณะเป็นกลุ่มนะครับก็จะมีทั้งส่วนที่ดีและก็อาจจะมีส่วนที่ควรระวังด้วย การทำงานนะครับก็ต้องระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากความผิดพลาดความประมาทหรือไม่ก็การขาดความรอบคอบด้วยนะครับไม่ว่าจะทำสัญญาเรื่องของเอกสารต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งเอกสารการเงินด้วย อาจจะมีข้อผิดพลาดได้นะครับส่วนเรื่องที่อาจจะยังมี ปัญหา ก็เรื่องความรักยังไม่ค่อยลงตัวบางทีก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้าไป ทำกิจกรรม มีคนร่วมงานกันเยอะๆนะครับอันนี้ก็ ต้องดูแลสุขภาพด้วยอาจจะมีปัญหาสุขภาพ ตามมานะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือสิ่งที่จะต้องระมัดระวัง ปัญหาที่เกิดจากคนนะครับ คนบางคนจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับท่าน เกิดความเสียหายได้หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทได้ง่าย ต้องหนักแน่นต้องมั่นคงและก็ระมัดระวังในจุดนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นราชินีดาบนะครับสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ จะมีลักษณะที่เด่น ตรงที่ความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็กล้าคิดกล้าตัดสินใจ วันนี้จะผ่านอุปสรรคได้ลงมือทำจะประสบผลสำเร็จแต่การตัดสินใจใดๆก็ตามนะครับวันนี้ขอให้ยึดเหตุและผลอย่าไปยึดที่อารมณ์อย่างเดียวนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็น เรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็นเฮโรแฟน ตำแหน่งครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศล ในการที่จะส่งให้ชาววันอาทิตย์วันนี้ผ่านอุปสรรค พบกับโอกาสใหม่ๆพบกับความสำเร็จ รวมทั้งเรื่องของโชคลาภสิ่งดีๆด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนมีแนวโน้มที่จะพบเจอคนจำนวนมากๆการทำงานเป็นหมู่เป็นคณะงานเลี้ยงงานสังสรรค์ก็ต้อง มีทั้งความที่ดีและก็ต้องระวังนะครับอาจจะมีงานมีสัญญามีข้อตกลงใหม่ๆเกิดขึ้นได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็ต้องรอบคอบระมัดระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากคนบางคนที่จะส่งผลทางด้านไม่ดีกับท่านอาจจะเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการเงินนะครับก็ต้องรอบคอบเกี่ยวกับเอกสารด้วยวันนี้เรื่องความรักอาจจะยังไม่ลงตัวนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าก็อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับส่วนสุขภาพยังต้องระวังถ้าท่านเข้าไปร่วมงานที่มีคนจำนวนมากๆก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับสุภาพสตรีชาววันอาทิตย์ วันนี้นะครับจะมีความเชื่อมั่นกล้าหาญและก็กล้าตัดสินใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้จะตัดสินใจจะเลือกอะไรขอให้รอบคอบมีเหตุมีผลนะครับส่วนทางด้านโอกาสวันนี้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมให้ท่านได้พบกับสิ่งที่ดีๆโอกาสใหม่ๆรวมทั้งเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้งานเงิน เด่นนะครับมีงานเข้างานใหม่งานสำคัญสำคัญด้วยรวมทั้งเรื่องของการมองไปถึงอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือสิบ เหรียญนะครับ สิบเหรียญคือความสมหวังความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินรวมทั้งเรื่องความรักด้วยนะครับวันนี้การงานจะมีการจัดการการบริหารที่เป็นระบบมากขึ้นทำให้ท่านโดดเด่นขึ้นมาจัดการงานเรียบร้อยการติดต่อการเจรจาธุรกิจต่างๆมีโอกาสได้รับความสำเร็จที่ดีมากๆด้วยการเงินจะมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนมากเข้ามาบริหารจัดการดูแลจับจ่ายใช้สอยนะครับและความรักลูกหลานบริวารร่วมนะครับมีส่วนร่วมมีกิจกรรมใหม่ๆหรือไม่ก็จะมีความรู้สึกดีๆความผูกพันที่ดีเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับนี่คือภาพรวมแนวทางที่ดีนะครับมั่นคงนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคืออารมณ์สำหรับสุภาพบุรุษสำหรับคนที่มีอายุมากขึ้นมาหน่อยก็อาจจะรู้สึก รอคอยหรือไม่ก็กำลังรู้สึกว่ามีความสับสนจิตใจไม่มั่นคงมีความวิตกหรือไม่ก็อาจจะต้องการรอบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้แต่บางครั้งการรอคอยก็อาจจะรู้สึกมีความไม่แน่ใจเท่าไหร่นักนะครับหวั่นไหวสับสนเกิดความวิตกมีความกังวลด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบไม้เท้างานเด่นขึ้นนะครับอันนี้เป็นจุดที่เข้มแข็งด้วยมีงานเข้างานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็คือตำแหน่งงานหรือว่ารับผิดชอบงานดีๆกว่าเดิมนะครับหรือไม่คนที่ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้รับงานใหญ่ๆเข้ามาทำในช่วงเวลานี้นั่นคืออนาคตที่ดีขึ้นแม้ว่าท่านอาจจะต้องทุ่มเทเพื่องานมากเป็นพิเศษด้วย ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับ ชาววันจันทร์นะครับเป็นสามไม้เท้านะครับโอกาสก็ ดีๆนะครับดีตามมานะครับไม่ว่าโอกาสทางการงานโอกาสการเงินโอกาสความรักนะครับการเดินหน้าต่อไปมีกิจกรรมใหม่ๆรออยู่และก็มีอนาคตที่สดใสขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวัน จันทร์นะครับวันนี้การงานจะโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญด้วยหรือไม่ก็ตำแหน่งงาน ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีการจัดสรรมีการบริหารวางแผนเกี่ยวกับการงานเป็นระบบมากขึ้นการเงินรับเงินนะครับวันนี้รับเงินเยอะด้วยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินความรักก็เริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันลูกหลานบริวารก็จะเติมเต็มเข้ามาแม้ว่าบางท่านนะครับอาจจะรู้สึกรอคอยรู้สึกว่ากำลังเหนื่อยกับเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์บางอย่างรอการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับแต่ว่าก็คงไม่นานเท่าไหร่ที่ท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงอนาคตจะสดใสขึ้นมีบรรยากาศดีๆมีความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆรออยู่นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวัน อังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันอังคารนะครับวันนี้จุด เด่นคือเรื่องของการที่ท่านจะแก้ไขปัญหา ก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับแม้ว่าเรื่องของรายจ่ายเยอะนะครับวันนี้การติดต่อการสื่อสารก็จะมีความรวดเร็วและที่สำคัญวันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาด้วย รายละเอียดต่างๆของดวงคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Justice นะครับ Justice คือเรื่องของกฎหมายเรื่องของการแก้ไขอะไรที่ไม่ดีความไม่ถูกต้องความไม่ยุติธรรมให้มาสู่ทิศทางที่ดีได้บางทีก็จะมีการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทสำหรับคนที่ขัดแย้งกันนะครับมีตัวกลางมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีคำแนะนำที่ดีๆเข้ามาแล้วก็เริ่มต้นเจรจาทำสัญญาแก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไปสู่ทิศทางที่ดีได้นะครับและรวมทั้งเรื่องของ กฎหมายเรื่องของนิติกรรมเรื่องของการทำสัญญาใหม่ๆก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาววันอังคารนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นห้าเหรียญเรื่องของ การเงินนะครับวันนี้ยังมีรายจ่ายเยอะอยู่นะครับสำหรับท่านที่ มีเรื่องจำเป็นใช้จ่ายก็ต้องระวังบริหารการเงินด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสองดาบเรื่องของการติดต่อนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งส่วนที่ดีรวดเร็วเป็นพิเศษการทำสัญญาการเจรจาการงานการค้าขายบางคนก็ใช้สื่อออนไลน์ทำงานได้รวดเร็วเป็นพิเศษด้วยนะครับคือติดต่อปุบปับฉับพลันแล้วก็ตกลงกันได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของสองดาบนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะมี ความไม่เข้าใจเกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะครับต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนนะครับและก็อาจจะมีผลเกิดความเสียหายได้หรือไม่ก็จะมีความขัดแย้งได้ง่ายต้องรอบคอบต้องใจเย็นๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสบ้างแนวทางโชคลาภ สำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นแปดไม้เท้าโอกาสดีมากนะครับวันนี้โอกาสของการงานด้วยขยายงานสร้างงานเติบโตเต็มที่บางคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นเป็นพิเศษด้วยการซื้อมาการขายไปการดูแลนะครับเกี่ยวกับบ้านที่ดินก็จะเด่นขึ้นมาด้วย และเรื่องโชคลาภโอกาสก็ยังมีแนวโน้มที่ท่านจะได้ มีบ้านนะครับมีบ้านมีที่ดินนะครับเป็นโชคใหญ่ด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ไม่ดีทำสัญญาเจรจาตกลงใหม่ๆได้และก็เรื่องของนิติกรรมเรื่องของกฎหมายดีขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องของการขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆการติดต่อสื่อสารผ่านโลกออนไลน์การค้าขายรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอบคอบระมัดระวังด้วยเพราะว่า อาจจะมีข้อผิดพลาดอาจจะมี ความขัดแย้งอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับส่วนรายจ่ายนะครับวันนี้อาจจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมากด้วยนะครับ เรื่องดีๆนะครับวันนี้ก็จะมีโอกาสขยายงานเต็มที่มีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นเข้ามาด้วยบางคนก็มีโชคใหญ่นะครับมีแนวโน้มที่จะได้บ้านได้ที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคน วันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ ชาววันพุธวันนี้นะครับมีดวงที่ดี มีโอกาส มีความมั่นคงนะครับและก็ที่สำคัญนะครับสิ่งที่ ไม่ดีในอดีตวันนี้ก็แก้ไขได้นะครับรับเงินด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น เอ็มเพรสนะครับจักรพรรดินีวันนี้ดวงเด่นนะครับสุภาพสตรีชาววันพุธดูดีมีสง่ามีราศีมีความมั่นคงมีความร่ำรวยสมบูรณ์แบบทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักมีโอกาสรับทรัพย์จำนวนมากๆด้วยเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตมีความมั่นคงมากนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือดาบนะครับเรื่องของเป้าหมายในชีวิตก็จะเด่นชัดขึ้นเรียนรู้พัฒนาก้าวไปสู่จุดนั้นได้นะครับและบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของลูกหลานต้องรับผิดชอบมากเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามนะครับเป็น หกถ้วยนะครับก็จะมีความรู้สึกที่ดีๆมีบรรยากาศดีๆเข้ามาด้วยนะครับคือสามารถแก้ไขปัญหาจากอดีตได้อะไรที่ผิดพลาดไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ได้งานใหม่ด้วยงานเยอะขึ้นมาในช่วงเวลานี้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ก็จะเกิดความมั่นคงต่อไปการเงินก็จะเด่นขึ้นนะครับบางคนก็ได้รับเงินด้วยรับเงินแบบฟลุกๆเงินไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับหรือไม่ก็จะได้รับสิ่งของที่มีค่าของที่ทำท่าว่าจะสูญหายกลับอันได้กลับคืนมานะครับและคนรักก็จะกลับมาด้วยนะครับวันนี้บางคนไม่ได้เจอกันนานๆวันนี้ก็กลับมามีของฝากของขวัญคือบรรยากาศมันดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับโอกาสดีโชคลาภมีใช้ได้โดดเด่นมั่นคงมีเงินเข้านะครับสรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธวันนี้มีดวงของเอ็มเพรสดวงจักรพรรดินีนั่นคือความสำเร็จความมั่นคงความมั่งคั่งร่ำรวยความสมบูรณ์แบบในการงานการเงินและความรักนะครับแม้ว่าอาจจะมีเรื่องลูกหลานบริวารบางคนต้องช่วยเหลือต้องแก้ไขแต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ท่านจัดการได้สบายๆนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของการที่จะได้แก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดจากอดีตได้รับเงินแบบฟุกๆมีโชคลาภแบบไม่รู้ตัวมีสิ่งของมีค่ากลับคืนมานะครับบางคนอาจจะทำท่าเหมือนสูญหายไปแต่ว่ามีโอกาสได้กลับคืนมาด้วยคนรักก็จะกลับมานะครับวันนี้ได้รับรู้ข่าวคราวมีของฝากของขวัญมาถึงนะครับและก็มีบรรยากาศที่ดีๆตามมารวมทั้งโชคลาภการเงินดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวัน พฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดี ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้ก็มองไปถึงการคลี่คลายปัญหาเป็นจุดสำคัญนะครับ คนที่เจออุปสรรคคนที่มีเรื่องไม่ค่อยดีก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็เริ่มคลี่คลายงานจะดีขึ้นเงินดีความรักเริ่มดีการรอคอยต่างๆก็จะเริ่มสมหวังนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยคือเรื่องของความคิดความสร้างสรรค์บรรยากาศดีๆบรรยากาศใหม่ๆนะครับวันนี้คือมัน มีความสดใสขึ้นนะครับจะคิดจะทำอะไรก็ดูดีมีความสำเร็จนะครับการสื่อสารเข้าใจซึ่งกันและกันคือเป็นบรรยากาศใหม่ๆพอดี ทุกอย่างมันดีขึ้นก็จะทำให้ท่านทำงานหรือว่าจะทำอะไรมีความราบรื่นเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นหกดาบนี่คือเรื่องของการปรารถนาการรอคอยการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับเรื่องงานก็จะเริ่มดีขึ้นบางคนรองานบางคนมีปัญหาก่อนหน้านี้วันนี้ก็แก้ไขได้คลี่คลายได้แล้วงานก็จะมากขึ้นนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่งานด้วยนะครับเรื่องของ การเงินก็จะดีขึ้นมีแนวโน้มจะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินด้วยความรักก็จะเริ่มนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะรอคนรักอยู่แต่ว่าก็จะเริ่มมีความสมหวังนะครับสุขภาพก็อยู่ในช่วงเวลาที่ฟื้นฟูสุขภาพนี่คือการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขแล้วโอกาสใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นอัศวินถ้วยนะครับนี่คือการรอคอยเกี่ยวกับความรักบรรยากาศยังยังมีการเรียนรู้เข้ามาเกี่ยวข้องบางคนก็อาจจะรอมาสักระยะหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับสิ่งดีๆก็กำลังจะเกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ไม่นานก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นเลเวอร์นะครับเรื่องความรักมาแรงเช่นเดียวกันโชคลาภมาพร้อมกับความรักมีบรรยากาศดีๆมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันหรือไม่ก็จะมีการทุ่มเทเพื่อความรักมากเป็นพิเศษ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของการคลี่คลายดวงของการที่ท่านจะมีโอกาสใหม่ๆสร้างงานสร้างอาชีพมีเงินมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับแก้ไขปัญหาได้นะครับมีบรรยากาศใหม่ๆสดใสความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์การงานดีขึ้นรอคอยความรักค่อยเป็นเข้าไปแล้วมีโอกาสจะสมหวังนะครับบางคนก็เปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนแปลงงานด้วยได้งานใหม่ด้วยนะครับและที่สำคัญวันนี้บรรยากาศความรักมาแรงโชคลาภสิ่งดีๆมาพร้อมกับความรักด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันศุกร์พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้ เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะมากนะครับมากเป็นพิเศษด้วย มีเรื่องของผลบุญกุศลเข้ามาเกี่ยวข้องการพลิกเปลี่ยนครั้งนี้หมายถึงผลบุญผลกรรมเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลมีส่วนไม่น้อยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นแฮงแมน แฮงแมนคือการเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตแบบสุดขั้วนะครับบางทีเปลี่ยนงานบางทีเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตแบบ คนละด้านกันเลยก็เป็นไปได้นะครับบางทีก็ย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้แบบที่ท่านอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยความมั่นคงนะครับและก็ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทสร้างบุญกุศลเพื่อที่จะส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นแปดดาบเรื่องของความอึดอัดใจก็ยังมีอยู่นะครับคือบางทีบางคนนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าเจอปัญหาเจอชีวิตที่มันยุ่งยากอะไรอะไรก็ขัดข้องนะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพด้วยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับท่านก็อยู่ในช่วงเวลาของการยอมรับเพื่อรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นสามเหรียญเรื่องของ โอกาสทางการเงินนะครับวันนี้ค่อนข้างดีมีเงินเข้าเงินสะพัด มีโชคลาภด้วยนะครับและที่สำคัญพี่น้องชาววันศุกร์ดูเหมือนว่าจะมีจุด ที่ดีเป็นพิเศษคือเรื่องของ สัมผัสพิเศษสัญชาตญาณ ท่านจะมีความรู้สึกตรงนี้แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงอะไรที่มันเร้นลับลึกลับความมหัศจรรย์ด้วยท่านก็จะได้งานได้เงินได้อะไรที่มันแบบฟุกๆแบบไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น Judgment เรื่องของโอกาสดีเยี่ยมโชคลาภทรัพย์สินรายได้ข่าวคราวที่ดีได้รับพรวิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากบุญกุศลคนรักกลับคืนมาคือเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับสำหรับท่านที่รอคอยเรื่องราวที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของท่านมา เริ่มต้นด้วยคำว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มต้นด้วยการพลิกเปลี่ยนชีวิตค่อนข้างจะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนรูปแบบพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองหรืออะไรที่มันค่อนข้างจะรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับแม้ว่าบางคนอึดอัดบางคนอยากจะทำอะไรแต่ว่ามันเหมือนกับว่าต้องยอมรับสภาพอึดอัดรำคาญใจหงุดหงิดหัวใจต่างๆนะครับแต่ว่าท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับเรื่องการงานก็จะดีขึ้นมีงานได้ข่าวคราวเรื่องงานมาถึงเปลี่ยนงานได้สบายๆแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆมาด้วยการเงินรับทรัพย์เข้ามาตลอดนะครับวันนี้มีโชคลาภมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามาไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ลงทุนน้อยได้ผลมากนะครับและที่สำคัญวันนี้โอกาสการเงินมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับคนรักก็จะกลับมาคนที่รอคอยความรักก็จะสมหวังนะครับและสุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับนี่คือเรื่องโอกาสบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมมาสำหรับพี่น้องที่เกิดใน วันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันเสาร์ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงการก้าวไปสู่ อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับมีงานมีเงินมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงคนวันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินเหรียญนะครับเรื่องของการเงินที่รอวันนี้มีแนวโน้มจะสมหวังนะครับได้เงินก้อนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นและที่สำคัญคือการจัดการการบริหารการทำงานจะเป็นระบบมีความสุขุมมีความรอบคอบในการที่จะทำอะไรนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งดาบนะครับเรื่องของการตัดสินใจนะครับท่านก็ยังมีพลังพิเศษพิเศษอยู่ด้วยและก็มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปแก้ไขปัญหาได้และก็มีเป้าหมายชัดเจนขึ้น ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเก้าเหรียญการเงินจะดีขึ้นนะครับภาพรวมดีงานเด่นนะครับและก็สุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้ก็จะมี ลักษณะพิเศษนิดหนึ่งตรงที่ความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับอาจจะล้มเหลวมาก่อนหน้านี้หรือไม่ก็เจอปัญหาแต่ว่าวันนี้ท่านก็จะกลับมาเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมีพลังมีความเชื่อมั่นในตัวเองและก็สร้างงานสร้างอาชีพและที่สำคัญนะครับวันนี้ก็ยังมีรายได้เป็นกอบเป็นกำด้วยนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่า โชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นแปดถ้วยก็ดีขึ้นนะครับวันนี้สำหรับคนที่เจอปัญหาก็จะผ่านอุปสรรคได้มีงานมีเงินมีความรักเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคลาภพลิกชีวิตได้ก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความรุ่งเรืองก้าวสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการงานก็จะเด่นขึ้นเป็นพิเศษมีการตัดสินใจแก้ไขปัญหาของการงานได้คนที่รองานก็มีโอกาสนะครับและก็เรื่องของการเงินดูจะเด่นมากเป็นพิเศษด้วยมีเงินก้อนด้วยใครที่รอเงินก็จะมีโอกาสและที่สำคัญวันนี้ สุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับก็จะเชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วมีงานมีเงินมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับและก็ที่สำคัญวันนี้สิ่งที่เคยผิดพลาดสิ่งที่เคยมีปัญหาก็จัดการสะสางได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมและก็มีเงินมีงานมีโชคลาภมีอนาคตที่สดใสรออยู่นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมา ครบทุกวันนะครับบอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขความสำเร็จความสมหวังความร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ